ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับผม แหมมาพบกับผมนะครับช่อง YouTube นะครับคิงผักกางมุ้งนะครับ คลิปนี้เราพามารับชมเจ้า KOMATSU นะครับ พี ซี สองร้อยรุ่นสิบ เอ็ม ศูนย์ นะครับ ตัวท็อป ตอนนี้ก็ลอกดินที่น่วมบอกนะครับ ลอกดินที่น่วมบอกนะครับใส่อีโน่ซีรีส์ร้อยนะครับ ก็ต่อเจ้าฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เสียงนี่เพราะนะครับเสียงเครื่องยนต์ของ KOMATSU นะครับ รุ่นสิบนะครับ ตั้งแต่รุ่นแปดมาเลยนะครับเสียงกระหึ่มนะครับเครื่องยนต์ ก็ใช้เครื่องยนต์หกสูบนะครับ หกสูบร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับ ปั๊มก็ KOMATSU นะครับปั๊มใหญ่ ปุ้งเก๋ก็ หนึ่งคิวนะครับ ช่วงล่างก็โรลเลอร์เจ็ดลูกนะครับแคเรียสองลูก ใบแตกแปดสิบเซน แหมคันนี้จะโบงบินนะครับอยู่ที่ สองพันแปดร้อย นะครับ สองพันแปดร้อย จะโบง ถือว่าจะโมง ยังน้อยอยู่นะครับคันนี้เพิ่งออกมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวเน้นพละกำลังนะครับ สี่โหมด ในการขับเคลื่อนนะครับ มีสี่โหมด เราก็สอบถามจากคนขับมาแล้วนะครับเมื่อกี้ อัตรา การสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ แหมเราก็อยากรู้นะครับของค่ายนี้ก็จะพัฒนากันอย่างไรนะครับ ถามคนขับนะเมื่อกี้สามร้อยกว่าลิตรนะครับถังหนึ่งก็อยู่ได้สามวันนะครับ สามวันที่ว่าตีไปเลยนะครับสามวันครึ่งนะครับ เพราะว่าสามวันแกบอกว่ายังเหลืออยู่ สามขีดนะครับ ก็น่าจะใช้โหมดประหยัดนะครับอ่านไม่หนัก ถือว่า สุดยอดครับ ถือว่าสิ้นเปลืองขนาดนี้ถือว่าสุดยอดครับถือว่าโอเคเลยนะครับของค่ายนี้ ตัวนี้มีกล้องหลังด้วยนะครับ มีกล้องหลัง มี ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับ สนใจก็ติดต่อบางกอก KOMATSU ได้เลยนะครับ ก็ไปสอบถามรายละเอียดโปรโมชั่นนะครับ รายละเอียดรถ สำหรับใครที่เล่นสายเหลืองนะครับ ไม่ปุ้งกีแบบนี้นะทรง เรียวยาวนะครับ ทรงลึก ไว้เจาะแก่งนะครับ ปุ้งกีแบบนี้ ไว้ตักหินนะครับ มันจะแคบนะครับ นี่ถือว่าประหยัดอยู่นะครับ KOMATSU ถือว่าโอเคเลยนะครับ สามร้อยกว่าลิตรอยู่ได้สามวันกว่านะครับ ตีว่าตีไปเลยนะครับ สามวันครึ่งนะครับ สามวันกับอีกครึ่งวัน ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจนะครับ แกน่าจะกลับเป็นโหมดปีนะโหมดประหยัดนะครับ จิ้มดูครับจิ้มดู ครับก็โอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ